สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ แฟนๆ อดเป็นห่วงริวไม่ได้ อดเป็นห่วงไม่ได้ ริวอาทิตย์ โพสต์รูปร้องไห้ บอกลาก่อน ก่อนลบทิ้ง ล่าสุดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อจู่ๆทางด้านริวอาทิตย์ โพสต์รูปร้องไห้ บอกลาก่อน ก่อนลบทิ้ง ทำแฟนๆ อดห่วงไม่ได้ จากกรณีข่าวของอดีตพระเอกดัง ริวอาทิตย์ ซุปตายุค เก้าสิบ ชีวิตพลิกผัน กลายเป็นพ่อค้าตลาดนัด ไร้บ้านไร้ครอบครัว กินนอนข้างถนน อาบน้ำตามปั๊ม มีลูกก็โดนกีดกันไม่ให้เจอหน้า หนำซ้ำยังป่วยเป็นไบโพล่า รักษามานานกว่า สิบ ปี สร้างความสะเทือนใจให้กับคนที่อ่านข่าวเป็นอย่างมาก โดยริวอาทิตย์เคยเป็นอดีตพระเอกวัยรุ่นที่โด่งดังมากๆ เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว เป็นที่รู้จักในละครเรื่องวายร้ายไฮสคูล วายร้ายเฟชชี่ รวมถึงงานพิธีกรอื่นๆอีกมากมาย แต่จู่ๆริวอาทิตย์เจอมรสุมชีวิต ไม่มีความสุขกับการทำงาน เพราะต้องแบกรับความกดดัน มีลูกชายสองคนกับภรรยาคนแรก และมีลูกสาวหนึ่งคนกับภรรยาคนที่สอง ก็โดนกีดกันจนต้องหันไปพึ่งแอลกอฮอล์ ซึ่งขณะนี้ก็มีทางด้านเพื่อนๆดาราร่วมวงการบันเทิง แห่ให้ความช่วยเหลือริวอาทิตย์กันอย่างมากมาย ล่าสุดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ริวอาทิตย์โพสต์รูปร้องไห้ บอกลาก่อน ก่อนลบทิ้ง โดยทางด้านริวอาทิตย์ได้ออกมาโพสต์รูปร้องไห้ ตาแดง พร้อมกับได้ระบุข้อความว่า ลาก่อนนะครับ พอแล้วล่ะ ถ้ามันยุ่งวุ่นวายกันขนาดนี้ ก่อนที่ภายหลังเจ้าตัวจะได้ลบโพสต์ดังกล่าวออกไป ก็ทำเอาหลายๆคนอดเป็นห่วงไม่ได้ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ